สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ช่องครูตั้ม นครินทร์นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึงครับที่ผมได้แวะมาเล่นบ้านอีหลานะครับ ลูกศิษย์นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากที่บ่ได้มาสักพักหนึ่งครับน้ำหงครับพี่น้องครับสระน้ำข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับลมลื่นนะครับบ่ฮ้อนครับพี่น้องครับลมกำลังเย็นครับ โดโดนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ หลังจากก่อนที่ครูตั้มบ่ได้มานะครับตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดรั้วนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดรั้วแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งนะครับ ความคืบหน้าบ้านอีหลาไปฮอดไสนะครับมื้อนี้ก็มีภารกิจนะครับสิได้ไปห้องอัดนะครับ ไปคุมร้องศิลปินนะครับ ก็เลยแวะมาที่บ้านน้องอิงก่อนนะครับ พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้องครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ ความคืบหน้าครับตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บรายละเอียดครับพี่น้องมาเบิ่งก่อนครับว่าช่างเพิ่นเฮ็ดหยังอ๋อตัวนี้ก็สิเป็นส่วนของห้องครัวครับพี่น้องช่างกำลังทำงานครับเฮ็ดหยังน้อช่าง
ตั้งข้างล่างครับ
ตัดกระเบื้องโอ้แผ่นหนานะครับเนาะหนาจักเซนนี่ครับความหนา
ประมาณถึงประมาณ20 2เส้นครับ
หนาเติบตัวนี้เนาะเป็นตาตัดยากเนาะ
ครับ
ตัดยากบ่
ตัดยากแน่อยู่ครับแค่แน่สองแน่เลยตัด
เอาตัวนั้นหมาผู้ใด หมาเพิ่นเฮือนบ่
จังว่าเลยครับผม มาอยู่สอง
นี่แหละครับพี่น้องครับ คือบรรยากาศนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งด้านหลังครับ ที่ส่วนห้องนะครับ ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ้าใส่ ไว้ใส่ของครับ นี่ก็เป็นสวนด้านหลังบ้านอีหล่านะครับ บรรยากาศด้านหลังก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหม โอ้ อ้วนพีแฮงพี่น้อง ก็ตัวใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ ลมเย็นสบายครับพี่น้อง ตรงนี้ก็อ้อมฮั้วเรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดหยังกินเนาะ
แจ่วลวกผัก
โอ้โห แจ่วลวกผัก เป็นตาแซ่บ ที่ครูตั้มกินนำบ่ได้ดอก ของเผ็ดๆ เนี่ย กินบ่ได้ กินบ่ได้ เป็นกรดไหลย้อน เป็นกระเพาะบ่ดี
โอ้
กระเพาะเป็นลำไส้
กินบ่ได้ดอก
ครับ นี่ครับคือบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เอาคลิปมาฝากพี่น้องครับ หลังจากบ่ได้มาสักพักหนึ่งครับ มื้อนี้ครูตั้มก็มีธุระนะครับ สิไปเดินทางไปห้องอัดครับ เดินทางไปห้องอัด ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องครูตั้มนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินครับ คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมาเบิดสุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ